รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงินเยียวยา 5,000 บาทนะครับเนื่องจากผลกระทบจากโควิด -19 นะครับก็มาอัปเดตข่าวให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับก็คือวันนี้วันที่ 5 นะครับหลายคนก็คงจะได้รับ SMS แจ้งเตือนว่าเงินจะเข้านะครับสำหรับ 2.6 ล้านรายนะครับเงินจะเข้า รวบยอดนะครับรวมเดือนเมษากับพฤษภานะครับเป็น 1 ยอดก็ตามภาพเลยนะครับก็คือได้ 10,000 บาทนะครับแล้วก็ ทางกระทรวงการคลังกำลังทยอยโอนเข้าให้นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ารายละเอียดนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับหลายคนที่ได้รับเงินเยียวยาในเดือนที่ 1 ไปแล้วนะครับสงสัยว่ารอบที่ 2 นี่เราจะรับเงินวันไหนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับตามภาพเลยนะครับคนที่ได้รับเงินวัน สมมติเดือนเมษายนนะครับได้รับเงินวันที่8นะครับเดือนพฤษภาก็จะได้รับวันที่8เหมือนกันแต่ว่ายกเว้น วันที่8ห้ามตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะครับถ้าสมมุติว่า วันที่8ตรงกับวันเสาร์ หรือว่าวันอาทิตย์ เขาอาจจะจ่ายก่อนหรือว่าอาจจะจ่ายในวันจันทร์ถัดไปนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ รอบเดือน รอบที่1นะครับมันจะเป็นวันเดียวกันนะครับสมมุตินะครับตามตัวอย่างที่ อธิบายไปแล้วนะครับ สำหรับคนที่ได้วันที่27นะครับในเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับเดือนพฤษภาก็จะได้ในวันที่27นะครับ ถ้าตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดนะครับก็จะเลื่อนนะครับตามนั้นนะครับ โอเคสำหรับคำถามอันนี้เคลียร์ชัดแล้วนะครับเข้าใจแล้วนะครับว่า สงสัยว่าเราจะได้ เงินเยียวยารอบที่2วันที่เท่าไหร่นะครับ จากมาตรการเราไม่ทิ้งกันนะครับหรือมาตรการเยียวยานะครับให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับซึ่ง เป็นระยะเวลา 3 เดือนนะครับด้วยการลงทะเบียนที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com นั้นนะครับได้ปิดการลงทะเบียนไปเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งโดยข้อมูลจากกระทรวงการคลังนะครับก็มีผู้ลงทะเบียน เยอะมากเลยทีเดียวนะครับมีการจ่ายเงินคนที่ผ่านเกณฑ์ไปแล้วนะครับ 4.2 ล้านรายโดยกระทรวงการคลังเร่งพิจารณา นะครับสำหรับคนที่ขอทบทวนสิทธิ์แล้วก็ผู้ที่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แต่ยังมีประเด็นเกิดขึ้นมากมายนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ได้รับการโอนเงินเนี่ยก็สงสัยมานะครับล่าสุดกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ธนาคารกรุงไทยนะครับก็ทยอยโอนเงินนะครับ 5,000 บาทนะครับใน งวดแรกไปเรียบร้อยแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นงวดที่2นะครับก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับก็เริ่มโอนตั้งแต่วันที่5นะครับ5 6 7 8นะครับคนที่เหลือที่ยังไม่ได้รับการโอนนะครับก็คือ 2.6 ล้านรายนะครับก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับก็รวมกัน2เดือนนั่นเองนะครับส่วนคนที่ รับรอบที่2ก็นะครับตามนั้นนะครับเคยรับในเดือนเมษาวันที่เท่าไหร่ก็จะรับ ในเดือนพฤษภาวันนั้นวันที่เท่ากันนะครับ ยกเว้นถ้าตรงกับวันนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดก็จะเลื่อนนะครับ เวลาตรวจสอบสถานะนะครับเงินเยียวยาก็คือนะครับเงินเยียวยา 5,000 บาทในรอบพฤษภาคมนะครับจะเริ่มโอนวันที่8นะครับคนไหนได้วันที่8เดือนเมษาก็ได้วันที่8เดือนพฤษภานะครับสำหรับรอบ2และรอบ3นะครับยกเว้นวันหยุดราชการหรือวันนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดธนาคารนะครับ จะเป็นต้องเลื่อนในวันถัดไปนะครับขณะที่ผู้ที่ไม่มีเจตนานะครับที่จะยกเลิกสิทธิ์คือคนที่ไปกดปุ่มแดงนะครับก่อนหน้านี้มีการไปกดยกเลิกนะครับก็สามารถไปทบทวนสิทธิ์ได้นะครับเริ่มจากวันที่1พฤษภานะครับ ก็คือใครที่กดยกเลิกตกใจหรือว่าเอ้ยไม่รู้จะไปกดปุ่มไหนแต่เผลอไปกดปุ่มแดงยกเลิกซะงั้นนะครับก็มาทบทวนสิทธิ์ได้นะครับก็นายธนกรวังบุญคงชนะนะครับเลขาธิการรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับได้เปิดเผยหลังลงพื้นที่กระทรวงการคลังติดตามการร้องทุกข์รับเงินเยียวยานะครับ ให้คำตอบว่านะครับในวันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนั้นนะครับ ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนที่ไปกดปุ่มยกเลิกสิทธิ์โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับสามารถทบทวนสิทธิ์ได้นะครับคือทบทวนสิทธิ์นะครับโดยระบบจะลงทะเบียนตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาของทุกวันนะครับยังไม่ปิดนะครับสามารถไปทบทวนสิทธิ์ได้เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ยังอยู่ในขั้นตอนต่างๆก็รอไปก่อนนะครับเช่นนะครับขึ้นคำว่าส่งเอกสารเพิ่มเติมอย่างเงี้ยท่านก็ต้องไปเลือกเป็นส่งเอกสารเพิ่มเติมขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทั้งนี้โครงการเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับเมื่อมีมาตรการเยียวยา 5,000 บาทเริ่มจ่ายเงินวันแรกนะครับของล็อตวันที่ 8 เมษายนนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ 2.8 แสนรายนะครับเท่ากับว่าหากใครที่ได้รับเงินในวันแรกของการจ่ายในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนเงินก็จะเข้าตามวันเวลาเดิมนะครับอันนี้ก็ย้ำไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับนายอุตตม สาวนายนนะครับได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาทหลังดำเนินการแล้วครบ 1 เดือนว่ามีจำนวนการลงทะเบียนทั้งสิ้นนะครับ 8.8 ล้านรายนะครับแล้วก็ปิดรับลงทะเบียนวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับในจำนวนนี้เมื่อหากการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกไปนะครับคงเหลือผู้ที่ลงทะเบียนนะครับ24 ล้านรายพบว่าผู้ที่ผ่านการยืนยันตัวตนนะครับข้อมูลจากกรมการปกครอง 1.7 ล้านรายนะครับคงเหลือเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนเข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองนะครับตามหลักเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านรายนะครับกระทรวงการคลังนะครับได้ใช้ฐานข้อมูลการคัดกรองคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนพบว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติได้รับสิทธิ์นะครับเนื่องจากมีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับทางกลไกอื่นอยู่แล้วแบ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับคนที่เป็นเกษตรกรนะครับ 4.2 ล้านรายนะครับเป็นข้าราชการบำนาญหรือรับเบี้ยหวัดและประกันตน ได้รับสิทธิ์ชดเชยในระบบประกันสังคม 1.1 ล้านคนนะครับและมีผู้ขอยกเลิก 9.5 แสนล้านรายนะครับอันนี้แหละนะครับกลุ่มที่ขอยกเลิกนี่แหละนะครับก็สามารถไปทบทวนสิทธิ์ได้นะครับถ้าไม่เข้าข่ายต้องห้ามนะครับเช่นข้าราชการบำนาญนะครับพนักงานรัฐวิสาหกิจอย่างเงี้ยไม่สมควรคนที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับหรือว่าคนที่ทำงานที่มีประกันสังคมนะครับรองรับอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องมาลงทะเบียนนะครับในระบบเยียวยา 5,000 บาทนี้นะครับดังนั้นผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิ์เงินชดเชยตามมาตรการเยียวยา 5,000 นะครับจำนวนทั้งสิ้น 16 ล้านรายซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์ 10.6 ล้านรายนะครับกระทรวงการคลังได้โอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 7.5 ล้านรายนะครับอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานะครับ และจะมีการโอนเยียวยาจำนวน 4.8 แสนรายนะครับซึ่งส่วนที่เหลือ 2.6 ล้านรายก็จะเร่งโอนภายในเดือนพฤษภาคมก็คือวันที่ 5 นะครับวันที่ 5 วันแรกของการโอนของจำนวน 2.6 ล้านรายคนที่ได้ 10,000 บาทนั่นแหละครับก็คือรวบยอดเดือนพฤษภากับเดือนเมษารวมกันเป็น 10,000 บาทนะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษกว่าใครอื่นนะครับสำหรับกลุ่มที่ขอ ข้อมูล การประกอบอาชีพเพิ่มเติมยังคงเหลือที่ไม่มานะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก1ล้านรายนะครับโปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิการเยียวยาอย่างรวดเร็วนะครับและสำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์ 3.5 ล้านรายนะครับทีมพิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบยืนยันตัวตนตามอาชีพที่ท่านลงทะเบียนกรอกข้อมูลเข้ามานะครับซึ่งกระทรวงการคลังเริ่มดำเนินการโดยเร็วที่สุดนะครับก็จะเห็นว่านะครับทางกระทรวงการคลังก็ลงพื้นที่นะครับบางส่วนที่เข้าสามารถตรวจสอบได้คุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบจริงนะครับเพราะว่าคนที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนี้อาจจะลงข้อมูลที่ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อให้ท่านยืนยันตนว่าตรงกับท่านกรอกข้อมูลไปหรือไม่นะครับแล้วก็หลังจากตรวจสอบเสร็จก็ได้เงินแน่นอนนะครับส่วนคนไหนที่พลาดโอกาสหรือว่าต้องการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบซ้ำก็ไปกดทบทวนสิทธิ์นะครับผู้ที่ไปกดยกเลิกหรือว่าไม่ตั้งใจยกเลิกหรือว่าตั้งใจยกเลิกนะครับแต่ว่ามาคิดทีหลังละ เราไปกดผิดนะครับ ก็สามารถไปกดทบทวนสิทธิ์นะครับ เพื่อขอ รับการเยียวยาได้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้ หลังจากที่เรากดไปกดทบทวนสิทธิ์นะครับ เขาก็จะมีเวลาตรวจสอบอีกอยู่ประมาณ 2-3 วัน แล้วแต่กรณีแล้วแต่เคสไปนะครับ บางคนก็ได้เร็ว บางคนก็ได้ช้าตามเหตุผลที่เรากรอกลงไปนะครับ จนกว่าเจ้าหน้าที่เขาจะเยียวยาครบทุกคนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่นี่นะครับ ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ